แจงปุณณาสา ภูมิใจลูกสาวได้รับโล่เงินจาก ยูทูป หลังมีผู้ติดตามครบหนึ่งแสนคนแล้ว เรียกว่าทำเอาคนเป็นแม่รู้สึกภูมิใจสุดๆ สำหรับแจงปุณณาสา ภรรยาสาวคนสวยของตลกชื่อดัง แจ๊สชวนชื่น หลังล่าสุดลูกสาวอย่างน้องแตงโมและน้องแตงไทย ได้รับโล่เงินจากช่อง ยูทูบ เนื่องจากช่อง ยูทูบ ของลูกๆมีผู้ติดตามครบหนึ่งแสนคนแล้ว งานนี้สาวแจงได้โพสต์ภาพลูกสาวกำลังโชว์โล่เงินด้วยความภาคภูมิใจ พร้อมแคปชั่นว่า เย้ ดีใจกับเด็กๆด้วยนะคะ ได้รับโล่แล้ว มาทันวันเกิดแตงไทย วันพรุ่งนี้เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่สนับสนุนเด็กๆ ท่ามกลางความยินดีของเหล่าพี่ป้าน้าอา คนบันเทิงและแฟนๆ ที่แห่เข้ามาอวยพรและชื่นชมหลานๆว่าเก่งมากอย่างล้นหลาม